นี่เลยจ้ะนี่ เนาะเดี๋ยวเขาก็จะเฮ็ดเป็นกำๆทรงอันนี้มันกินบ่ทันเนาะจ้ะเวลามันออกมันก็ออกมาหลายแต่ว่าก็ปลูกบ่หลายเด้ปลูกไว้จักเนี่ยซ้ำเห็นนี่แหละค่ะ ถ้าบ่ตัด เพิ่นก็จะหลายเกินไปเนาะเนาะมันนี่ป้าแตงก็บ่ได้บำรุงหยังเลยเด้อค่ะนี่ ปลูกไว้จังซั่นล่ะปลูกตาม <laughs> ตามเกิดพอปลูกไว้มันก็ ถ้ามันอันนอขึ้นมาสิก็จังตัดไปให้เขาเจ้าตัดไปให้ร้านค้านะคะหลังจากที่เฮากินแล้วมันกินบ่ทันเนาะมันหลาย อืม นี่ค่ะ นี่ นี่แต่แบบนี้เลย อืม นี่นะคะ อืม จะไปลวกกินกับป่นแซ่บอย่างนี้ได้นี่มันอ่อนๆนี่ เนาะ อันนี้เนี่ยซ้อนกันอยู่บักสามสี่เนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามันเอาได้หมดบ่ถ้าบ่ได้มาไปแต่ก็จงไว้เนาะ อุ้ยหักซ้ำอุ้ย เสียดาย อุ้ย เวลาเขาตัดเขาก็เบิ่งเบิ่งเหลี่ยมเบิ่งทางมันเลยค่ะ พอดีกล้องญี่ปุ่นบ่ได้เอามาถ่ายให้เบิ่งเนาะมันก็จะมีแบบ เอ่อมันงอกออกมาทางใดจังซี่เขาก็เบิ่งเหลี่ยมเบิ่งลายเอาเนาะเขาก็เอามีดจังซี่ค่ะป้าแตงบ่ได้ใส่เสียมเด้อใส่มีดเนาะใส่มีดตัดเลยเพิ่นโผล่มาจังไดก็ตัดเลยจ้ะใส่มีดเฮานี่ล่ะนี่แบบนี้เนาะ อืม ได้แบบนี้ก็สิไปเอาไปใส่กระคุไว้เนาะ นี่นะจ๊ะ อืม นี่ค่ะ จ้ะ ก็สิตัดไปนู่นล่ะค่ะจนว่าเมิดพุ่นละ แต่ละกอก็ได้บ่แม่นน้อยเด้อค่ะแต่ละกอนี่ได้อยู่จัก นี่ล่ะจักกำ เออใส่คุ ใส่คุไว้ ค่ะเดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ อึ๊บ เดี๋ยวหันกล้องก่อน หันกล้องให้เบิ่งก่อนใช่ล่ะ อือ อันนี้อันนี้ในคุที่ป้าแตงตัดมาเมื่อกี้เดี๋ยวยกให้เบิ่งเด้อ โอ้ย นี่นะคะ นี่เลยจ้ะนี่ เนาะเดี๋ยวเขาก็จะเพชรเป็นกำกำทรงอันนี้ประมาณจักสองก่อ มีก่อข้างหน้านี่แล้วก็ก่อข้างๆนั่นก่อข้างๆนั่นตัดบ่ทันได้หมดเด้อจ้ะ เดี๋ยวจะไปตัดต่อเนาะเออ เนี่ย หลายหลายแห้ง